ร่วมโฟกัสโดย เมืองไทยประกันชีวิต หลักทรัพย์เอเชียเวลท์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Smart Focus นะคะ เรามาเจอเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ค่ะ กับเรื่องราวที่น่าสนใจของแรงบันดาลใจจากผู้ประกอบการมืออาชีพนั่นเอง หลากหลายวงการเลยค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงมากๆเลย เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานในออฟฟิศ เป็นพนักงานเงินเดือน เหมือนเราๆท่านๆหลายๆคนนี่แหละค่ะ แล้วก็จุดประกายการชอบพอสิ่งของบางอย่างที่อยู่ภายในเว็บบอร์ด แล้วก็เริ่มต้นที่จะซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป ปรากฏว่าทำรายได้ได้ค่ะ และที่สำคัญเขามองเห็นโฟกัสจุดสำคัญของสินค้าที่สามารถขายทำราคาได้ นั่นก็คือนาฬิการะดับ high-end แบบมือสองนั่นเอง จนกระทั่งล่าสุดได้เปิดเป็นเว็บเพจแล้วก็เว็บไซต์ของตัวเอง ชื่อว่าเก้านาฬิกา เขาผู้นี้ก็คือคุณโอเก้านาฬิกา วงการนาฬิกาหลายๆท่านน่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เชิญมาพูดคุยในรายการด้วย นอกจากวิธีการกลยุทธ์ของการทำการค้าของเขาที่น่าสนใจแล้ว ชีวิตของเขาวิธีคิดของเขาน่าสนใจมากยิ่งกว่า ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาโฟกัสกันนะคะ พร้อมกับพี่อาคมมากยิ้มวันนี้อยู่กับเรา ตอนนี้พักกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ